คอควาย
คอควาย คอควาย
พาทุกคนมาดู behind the scene เบื้องหลังการถ่ายทำหนังม้งนะฮะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูว่า พวกผมที่ทำ YouTube กันอยู่ทุกวันนี้ ถ่ายทำหนังม้งกันอยู่ทุกวันนี้ ถ่ายทำกันประมาณไหนยังไงบ้าง แล้วก็ใช้กล้องอะไร ก็วันนี้ก็ไม่มีคนเยอะมากมาย มีคนธรรมดา ปกตินี่ก็จะมีคนเยอะกว่านี้ แต่วันนี้มีแค่ไม่กี่คนอย่างที่เห็นข้างหลังนี้นะครับ วันนี้พวกเรามารถแค่คันเดียว แล้วก็คนก็ประมาณนี้ ก็จะไม่ได้ดูยิ่งใหญ่อลังการอะไรมากมายเหมือนกองถ่ายทำภาพยนตร์ไทยหรืออะไรเงี้ย <coughs> ก็อย่างว่าพวกผมทำแค่ยูทูบเบอร์นะ เป็นแค่ YouTube มันก็ไม่ต้องใช้งบประมาณอะไรเยอะขนาดนั้น ถ้าใช้เยอะขนาดนั้นก็เจ๊งกับเจ๊งอย่างเดียวเลย บอกได้เลยว่าเจ๊งกับเจ๊ง แล้ววันนี้กล้องที่จะเอามาถ่ายทำนั่นก็คือ Lumix G95 เพิ่งจะถอยมาเมื่อวานเลย วันนี้เอามาเปิดงานใช้งานใหม่ๆเลยนะครับวันนี้ นี่นะ เทคนิคการทำหัวแตก <laughs> หนังม้งนะ เทคนิคการทำหัวแตกนี่ทำประมาณนี้ อันนี้เป็นพร็อพในการทำเลือด นี่ทุกคนต้องเป็น เป็นทั้งนักแสดง เป็นทั้งพร็อพ เป็นทั้งผู้กำกับ เป็นทั้งมือกล้อง เป็นทั้งไดเรคเตอร์ อุ้ย อันนั้นกินไม่ได้ แต่เท่ ไม่ใช่ตายแบบน่ากลัว แต่ตายแบบสวยขึ้น อันนี้ไปทาปากให้แดง อันนี้ครับผู้กำกับสตอรี่ แคมเมราแมน แอคเตอร์ หัวหน้าโจร ก็คือคนเดียวกันหมดเลย หนังม้งจะเป็นสไตล์นี้ฮะ ไม่ต้องมากพิธีรีตอง ไม่ใช่ฮอลลีวูด เราเป็นแค่กลุ่มทีมงานเล็กๆ ยูทูบเบอร์ แค่นี้ก็ถือว่า โอ้โห สุดยอดแล้ว ดู กำลังบล็อกช็อต ผู้กำกับกำลังบล็อกช็อตให้พระเอกอยู่ พระเอกคือคนนี้ หน้าตาหล่อเหลาคล้ายๆเลน คนนี้คือพระเอกหนังเรื่องนี้นะฮะ เป็นฉากที่พระเอกมาเจอว่านางเอกตายแล้ว คอยดู
ของข่าวสารนี่คือคนเสื้อลายนะครับ
นั่งก่อน
Txog ntawm neeg yuav muaj lub siab tsis muaj khoom ib yam, tsis
ฮอนกฮูก
ฮอนกฮูก ฮอนกฮูก
ฮอนกฮูก
ฮอนกฮูก โอ้ ลาย
หาก็แล้วนะ ฮอนกฮูก
ฮอนกฮูก
คอควาย
คอควาย คอควาย
โอเคครับ วันนี้ก็ถ่ายทำภาพยนตร์ม้งหรือว่าหนังม้งเพื่อลง YouTube เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะแตกต่างจากที่อื่นยังไงบ้าง แต่ว่าก็นี่คือภูมิปัญญาของพวกเราชาวม้งหรือว่าชาวดอยนะฮะ ก็ถ่ายทำกันประมาณนี้ ก็ส่วนที่ทุกคนได้ดูเนี่ยคือส่วนหนึ่งของการถ่ายทำเท่านั้น ไม่ใช่ทั้งหมด หรือว่ามาตรฐานแบบเต็มรูปแบบที่คนม้งเราถ่ายทำกันนะครับ วันนี้พวกเรามาถ่ายทำกันแบบชิวๆ ไม่ได้แบบเน้นอะไรมากมาย ก็เลยได้ประมาณนี้ ก็ถ้าว่าใครชอบ ใครอยากสนับสนุนก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยละกัน จะได้มีกำลังใจทำให้พวกเราได้ดูกันต่อไป ช่องนี้ก็จะเป็นการรีวิวข้าวของ แล้วก็จะเอา behind the scene หนังม้งหาเป็นพักๆ เป็นช่วงๆ ให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ก็โอเคครับ วันนี้เจอกันแค่นี้ก่อน สวัสดีครับ